นักร้องสาวชื่อดังเคลียร์ชัดหลังถูกโยงข่าวไถเงินแฟนคลับค่ะ นักร้องสาวยุ้ยญาติเยอะจัดเต็มจวกกับประเด็นนักร้องลูกทุ่งคนสวยถังแตกไถเงินแฟนคลับ เคลียร์ชัดความจริงเป็นยังไงในรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีอาจารย์เป็นหนึ่งธัญญาธัญเรศและพีเคปิยวัฒน์ ดำเนินรายการนักร้องลูกทุ่งคนสวยถังแตก ข่าวนี้มาจากเพจพี่ดีเจที่สนิทกับยุ้ย เป็นเพจคนลูกทุ่ง ยุ้ยเลยเข้าไปแซวเล่นโล่งใจไม่ใช่เรา เพราะบอกประมาณว่านักร้องคนนี้เวลาไลฟ์สดมีคนดูเป็นพันเป็นแสน เราเลยบอกโล่งใจไม่ใช่เรา เพราะเราไม่สวยเวลาไลฟ์สดคนดูไม่เกินสามร้อยคน คิดว่าคอมเมนต์ไปแล้วจะเกิดกระแสดราม่าไหม ไม่ได้คิดเลยค่ะ ปกติชอบคอมเมนต์กับเพจนี้อยู่แล้ว เหมือนเพจพี่ชายเรา เหมือนในข่าวให้คนดูว่าใคร ที่โกรธเพราะอีกสื่อหนึ่งเป็นรูปยุ้ยเลย เหมือนเขาจับต้นชนปลายเอาเอง ว่ายุ้ยออกข่าวออกมายอมรับในคอมเมนต์ ที่ยุ้ยไปดูคือมันไม่ใช่ยุ้ยไง จัดการข่าวนี้ยังไง ลือข่าวไม่ดีในทางลบโดยมากยุ้ยจะทำใจมันได้คือข่าว แต่นี้มันมีรูปยุ้ยพุ่งประเด็นมาเลยไถเงินแฟนคลับ คือมันน้องๆโจรเลย เราเลยโกรธเราเมาส์ตรงที่เขาเอาข่าวไปเล่นเลย ว่าถ้าไม่ลบหรือไม่ขอโทษเป็นทางการเราจะฟ้อง เขาก็โทรมาขอโทษ แล้วรู้ไหมเขาหมายถึงใคร ต้องไปถามคนเขียนค่ะ เพราะยุ้ยก็ยังคุยกับเจ้าของเพจว่าเป็นลูกน้องที่เขาคอยเขียนข่าวลงเพจ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ เขาโพสต์ให้เดากันนอกจากคนเขียน คอนเฟิร์มว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ค่ะ ไม่เคยไถเงินใคร เพราะไถได้คนเดียวคือแม่ เพราะตั้งแต่ร้องเพลงมาแม่เก็บเงิน โกรธกับเสียใจอันไหนมากกว่ากัน ยุ้ยไม่ค่อยเสียใจอะไรนะคะ เข้าใจในความเป็นข่าวมันต้องขายอะไรแหละ อย่างช่วงโควิดเราบอกไม่มีงาน ใครก็ไม่มีงานทั้งนั้น ไม่สามารถออกไปร้องได้ เราก็นั่งขายของออนไลน์ ไลฟ์สด ยุ้ยไม่มีงาน ยุ้ยถังแตก ยุ้ยตกอับ ไม่โกรธอะไรหรอก โกรธว่าไถแฟนคลับนี่แหละ คำว่าตกอับมาจากไหน มันนานแล้วในช่วงที่มีลูกคนท้องก็ต้องเบาๆเรื่องร้อง บริษัทก็เข้าใจ คลอดลูกก็ต้องให้นมลูก เราก็ห่างมาในความคิดของคนที่เขาบอกว่าตกอับ ยุ้ยไม่รู้ว่าตกอับของเขาหมายถึงอะไร ยุ้ยไม่มีงานเลยเรียกว่าตกอับหรอ เขาไม่มีผลงานไม่ได้หมายความว่าตกอับนะคะ งานไม่ได้หมายความว่าตกอับค่ะ อย่างล่าสุดเขาไม่ได้มาถามอะไรยุ้ยเลย เหมือนมโนไปเอง อันนี้ก็โกรธแป๊บเดียว จะแบบผัวจน ผัวเป็นลูกเรา เรากินลูกน้องๆเบาๆเถอะ มันส่วนตัวเอาเรื่องงานมาคุยดีกว่า เวลาไลฟ์บางสัปดาห์ได้เป็นแสน ตอนช่วงโควิดพี่เล็กทำหมูแดดเดียวแล้วอร่อย พออร่อยก็เริ่มขายได้ มีแฟนคลับเข้ามาช่วยซื้อ ซัพพอร์ตเราตรงนี้ พอเราทำงานโรงงานขนาดย่อม ยุ้ยก็คิดว่าเราไม่ค่อยสบายใจเหมือนเพื่อนการขายไตให้หมู เป็นคนซื้อขี้สงสาร หันหลังให้เงินเป็นแสนต่อสัปดาห์ ใช่ค่ะ ทำได้ก็หาอย่างอื่นไม่ได้เป็นไร ยุ้ยโชคดีที่มีเพื่อนแฟนคลับมีกิจการ เขาก็ให้เอาของมาขายก่อนเลย เจอโควิดทุกอย่างสะดุด สามีก็สงสาร คนเคยเจอแสงสีทำงาน เคลียร์ค่าใช้จ่ายของบ้านด้วย ก็หาอะไรทำ ไลฟ์สดขายของ สามีจะเป็นตัวนำ เพราะเขาเป็นตลกที่วง ช่วงหลังเริ่มหยุดไลฟ์สดแล้ว เพราะยุ้ยไม่ได้เน้นขาย แต่ขายได้ก็ดี พอเริ่มโควิดจ้างงานร้องเพลงก็กลับมา เงินในบัญชีหายสืบแล้วคนใกล้ตัวเอาไป ใช่ค่ะ มีหายอยู่ๆหายทีละนิด เราก็คิดว่าผัวเลยไปลงที่ผัว ก็ลองตั้งใจดูว่าหายไปไหน เพราะผัวก็เถียงคอเป็นเอ็นเลยไม่เคยยุ่ง หายไปประมาณครั้งหนึ่งไม่เกินสามร้อย ใครเป็นคนดูดเงินไปจากบัญชี เติมเกมนิดหน่อย แม่อย่าโกรธหนูนะ ยุ้ยทะเลาะกับพ่อเขา แล้วเขาเลยออกมาขอโทษ เรารู้อยู่ก่อนแล้วว่าต้องเป็นเขา เพราะเขาเคยขอเติมเกม เราก็อธิบายให้เขาการใช้เงิน เพราะเราเคยฟุ่มเฟือยมาแล้วมันเป็นยังไง เราต้องบอกลูก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ